สวัสดีค่ะ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่เพจอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวเปิดกล่องไพ่ Angel Abundance กันนะคะ ของคุณ DoreenVirtue และคุณ GrantVirtue นะคะ อันนี้ จะเป็นเวอร์ชั่นญี่ปุ่น เพราะว่าไม่สามารถหา เวอร์ชั่นภาษาอังกฤษได้ เพราะว่าราคาแรงมาก แต่ก็อยากได้อยู่ เดี๋ยววันหนึ่งก็คงมา อันนี้จะเป็นไพ่เกี่ยวกับการเงินนะคะ กล่องสวยงามมาก ไปประมูลได้มา เปิดมา จะเป็น คู่มือ ฟึบ บอกได้ว่าซื้อมือสองมาอันนี้ สภาพดีมาก เจ้าของเขา เก่าเก็บ ไม่ได้ใช้นะคะ เลยเอาหน้าไพ่มาให้ดูกัน เป็นไพ่เกี่ยวกับการเงิน เนาะ ยังมีถ้าใครซื้อเวอร์ชั่นญี่ปุ่น ก็จะได้เป็นของคุณ สำนักพิมพ์ Lightwork Study นะคะ อันนี้เป็นธีม ไพ่หน้าไพ่สวยมาก ใบแรกที่เปิดได้เจอคือ Face Your Financial Fear ให้เผชิญหน้ากับความกลัวในเรื่องการเงิน ต่อมาเป็น Employment Change นะคะ ต้องมีการเปลี่ยนแปลง
มันก็ต้องมาดู
อะไรสักอย่าง Do it work
ล้านคน
Attention no cheat
เขาจะมาซื้อสัญชาติ
Ultimate Idea
ไทย
ลืมให้ดูหลังไพ่
แล้วเราคิดว่า
สวยมาก
ชาติ
Ultimate Idea นะคะ Saving
คนหนึ่งเราคิด
ออมเงิน
ชาติ
Pay yourself first อธิษฐานให้ตัวเองนะคะ
คนเรา
บางทีเนี่ยเราอยากได้เราก็ ไม่เคยขอให้ตัวเองขอให้คนอื่นตลอด Quiet Retreat นะคะ ออกไปหาความสงบ
ล้าน
หรือทิ้งอะไรที่ไม่ดีไว้เบื้องหลัง
100 ล้านล้าน
Let go of guilt
ก็จะเข้ากับไทยได้
ทิ้งความรู้สึกผิดไว้ ข้างหลังออกจากความการกล่าวโทษและความรู้สึกผิด Block out distraction
เราก็ถามก่อนว่าจะเอา
Exercise to
100 ล้านล้าน
increase your energy and manifestation ability นะคะ
ถ้าเราเอา
ทำแบบทดสอบความสามารถตัวเองเนาะให้เปลี่ยนแปลงในเรื่องเกี่ยวกับพลังงาน
เยียวยา
และความสามารถ Visualize abundance in all form
ในช่วงนี้นะฮะ
วาดภาพนะคะวาดภาพให้เห็น
ล็อกดาวน์
Word of Abundance พูดคำพูดในเชิงบวกความสมบูรณ์
การเตรียมความพร้อม ในการ
พูดในแง่บวกให้ดีนะคะ
ฟ้า นะครับ
Donate
การแก้ ในการค้นคว้า
Tithing
ใจ
and
ไกล
Charitable Work นะคะ การบริจาค
พร้อม
การ ยกเลิกหรือว่าการรับ
ตัวที่คล้ายๆกัน
อะไรนะ
ที่ร้ายแรงกว่า
เหมือนเรียกว่าการกุศลทั้งหลายจะดีกับคุณ
เดลต้าพลัส
Focus on your priority นะคะ มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ
ข้อแรกก็เรารู้
Power of Prayer พลังแห่งการภาวนา
ว่า ข้อสองก็
Ask for your need to be met
แยกได้ในการ
ต้องการอะไร
ข้อสาม
ให้เรียกหาสิ่งนั้น Release
ใช้เวลา
resentment about money
ลอยในอากาศได้
นี่
ถ้ามันทรงตัวอยู่ในอากาศได้
Recuster God is your source
ครับ แล้วเราไม่รู้ว่าตัวที่ร้าย
Abundant mindset
ครับ
Dream of Abundance นะคะ ภาพสวยเนอะ สวยมากเลย No more complaining นางฟ้ากับนางฟ้าตัวน้อย
ได้นะครับ
Teddy When
ถ้า
Lee
ลอย
Gill Chain นะคะ
ลัด
Conscious
เราให้มันลอยมา
Consumer นะคะ สวยจัง
มันก็
Rise or Promotion ภาพสวยทุกใบเลย Have a courage to ask for and accept to help
รอมาก
Moonlight
ครับ
แสงจันทร์มีส่วน
หลายสิบล้าน
อะไรกับเรื่องการเงิน
แต่เรียกได้ว่า
Quantity Full Nature นะคะ Deservingness
สำรองใช้น้ำมันได้ สำหรับ
Partnership การทำอะไรด้วยการมีคู่ค่ะ คู่หุ้นส่วน
ที่ยัง
Cooperation in peace or competition นะคะ การมีส่วนร่วมหรือการเจรจาประสานงานกับคนอื่น It's safe for you to receive คุณสมควรที่จะได้รับมัน
เราจะปล่อยให้ชีวิตเรา
Release
แต่
Jealousy ออกไปจากพื้นที่ อะไรสักอย่างอันนี้บอกเลยว่าแม่หมอก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษมากขนาดนั้น
ว่า ไม่สบายใจ
Serve work or poverty อันนี้ไปให้สัตย์สาบานกับใครไว้ต้องไปถอน
ก็ ลงก็ทำให้สบายใจ
Gratitude list
ตัวเลข
list ขอบคุณสิ่งรอบตัวนะคะ
ลดลำตัว แค่
Windfall of abundance
แสนคนเขาก็จะได้
คุณซานตาคลอสสวยจัง
ก็ รายได้
Detox your friendship เพื่อนที่เป็นพิษให้ตัดออกไปแน่
เรียกว่า
ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีก็ตัดออกไปนะคะ Positivity
แต่ในข้อเท็จจริงนะ ก็คือ
Faith and Optimism มองโลกในแง่บวกนะคะ และมีความเชื่อความศรัทธานะคะ
ระหว่างเรา
Successful Funding การลงทุนอย่างชาญฉลาด Organize for Success วางแผนเพื่อความสำเร็จ
เพราะการซื้อส่วนใหญ่
Obstacle and Block
ซื้อส่วนใหญ่
are left
ย้ำนะส่วนใหญ่ก็คือในประเทศไทยแล้ว
Clearing Debt
เขาไม่ได้มา
จัดการหนี้นะคะ
ทุกคนก็
ใบสุดท้าย Clean Energy Food นะคะ
คนที่
กินอาหารที่ดีและมีประโยชน์นะคะ เช่น
แล้วก็
อาหาร ออร์แกนิก หรืออาหารปรุงเองจะช่วยให้ดีขึ้นได้นะคะ
ก็ใช้
อันนี้หมดและเรื่องไพ่ คราวนี้มาดูคู่มือ อันนี้เป็นคู่มือ มือสองที่รับมานะคะ ข้างในเป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษ ถ้าใครหาเวอร์ชั่นภาษา คู่มือเป็นภาษาอังกฤษไม่ได้เนี่ย ลองไปหา เวอร์ชั่นภาษาญี่ปุ่นดูนะคะ เขาก็จะอธิบายรายละเอียดไว้ แต่ก็จะเป็นคู่มือภาษาญี่ปุ่น ก็ลองหา Google Translate น่าจะช่วยคุณได้
เทียบกับ
โอเค ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ แล้ว เดี๋ยวเจอกันในคลิปการเงินของ ไพ่ชุดนี้นะคะ ขอไปศึกษาก่อนนะ บ๊ายบาย
ต่อปีนะ
มาเป็น bonus track เพิ่มเติมให้นะคะว่า มาดูกันว่า
ประโยชน์ก็
เหล่า Angel Abundance เหล่านางฟ้าและเทวดาทั้งหลายประจำสำรับนี้นะคะ
ใช้ นะ
ต้องการที่จะ
คือผมย้ำนะ
บอกอะไรคนที่เข้ามาดู unbox นี้เนาะขอคำอวยพร
ก็คือเราอย่าไปเอาอย่างเจ้าโทนี่มาต่อแย่งภาษี
ของเหล่าเทวดานางฟ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์ให้กับผู้ที่เข้ามาดูดีกว่า
ผมก็พยายาม
มาดูกันทวีตอ้าวมา2ใบ
ก็คือ
โอเค
พยายาม
เรามาดูกัน
ผมเข้าใจ
ตึง ขอให้มีความเชื่อมั่นในการอธิษฐานและ
เพราะว่าเวลาเราจะสอน
ความตั้งใจของตัวเองนะคะ
รัฐบาลก็เป็นคนดูแล
ตั้งมั่น วางแผนให้เรียบร้อยเนาะ
อธิบายประเทศเรา
ให้รอบคอบ
แตกต่างไปจากเยอรมัน
ให้มีรูปแบบ ที่ชัดเจน เห็นให้ชัดเจนว่าตัวเองต้องการที่จะ วางแผนในรูปแบบไหน
นี่ความเจ็บป่วย
แล้วจะทำมันได้สำเร็จนะคะ ดูว่าจะต้องไปขอความช่วยเหลือใครหรืออย่างไรบ้างนะคะ ออกมาจากการรู้สึกผิดหวังเนาะ แล้วก็
เพราะ
ถ้าเกิด
ในยุโรปในเยอรมันในอเมริกาในประเทศที่เจริญแล้ว
ความรู้สึกผิดทั้งหลายที่คุณ รู้สึกอยู่เนี่ย ไม่รู้ว่า มันเกิดจากอะไรยังไงก็ขอให้ออกมาอยู่ในสถานที่เงียบๆหลบหลีกผู้คนเพื่อที่จะเจอ
ไม่ได้รับการ ก็สั่งล็อกดาวน์
กับความแสงสว่างนะคะ เห็นไหมคะว่าไพ่ใบแรกก็บอกว่า พลังแห่งการภาวนา พลังแห่งการอธิษฐานเนี่ยมีอยู่จริง พระเจ้าเนี่ย ท่านรักทุกคนหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะท่านรักทุกคน เบื้องบนท่านรักทุกคนแบบไม่มีเงื่อนไขนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยก็ขอให้
ก็
ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะคะ ในเรื่องที่คุณต้องการไม่ว่าจะเป็นเรื่อง งานเงินหรือความรักหรือคำตอบอะไรก็ตามแต่ที่ต้องการเนาะ แล้วคุณก็จะได้รับ ผลจากการภาวนานั้นนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยก็ขอให้การภาวนาอย่างเดียวเนี่ยไม่พอ นอกจากคุณจะภาวนาแล้วเนี่ยก็ขอให้วางแผนที่จะ ให้ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะออกมาในรูปแบบไหนอย่างไรนะคะ
ได้
เขียนมันออกมานะคะ ในพื้นที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแล้ว
ย้ำ
ก็ทำตามสเต็ปที่ต้องการวาง
ขอเป็น
เอาไว้นะคะ แล้วท่านอาจจะอวยพรให้ประสบความสำเร็จตามที่ต้องการเนาะ แล้วก็อย่าโทษตัวเอง อย่ารู้สึกผิดหรืออย่ากดดันกับตัวเองเนาะว่าอะไรที่มันผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไปเรียนรู้บทเรียนที่ผ่านมานะคะ แล้วเติบโตจากมันไม่ใช่เอามาโทษตัวเองนะคะ ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย คุณน่ะจะมองไม่เห็นทางสว่าง ไม่เห็นหนทางออกในเรื่องเกี่ยวกับงานเงินหรือความรักและความอุดมสมบูรณ์ที่มีอยู่ภายในตัวเองนะคะ นี่เห็นไหมท่านถึงได้บอกว่าถ้าเกิดคิดมากนะเครียดมากนักเนี่ย ก็หลบหลีกออกจากโลกภายนอกบ้างนะคะ แล้วก็กลับมาอยู่กับโลกภายในเนาะ สร้างขึ้นมานะคะ แล้วคุณก็จะเห็นว่า สิ่งที่จริงๆแล้วคุณจะต้องทำในเรื่องต่อๆไปเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นหนทางเรื่องอะไรก็ตามแต่อย่างที่บอกก็คือให้ organize เนาะ ติด ปัญหาอะไร ก็ ให้อยู่กับโลกภายในตัวเองในทุกๆอย่างนะคะ แล้วก็อย่าลืมขอบคุณในสิ่งที่ตัวเองเป็น ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาช่วยตัวเองด้วย แล้วคุณน่ะจะเห็น ความสำเร็จในตัวเองนะคะ ตัดโลกอินเทอร์เน็ต ตัดโลกโซเชียล ตัดอะไรที่มันเป็นพิษออกไป ท่านก็เลยอวยพรให้แบบนี้นะคะ เพราะตอนนี้มันก็มีความวุ่นวายเยอะเนาะ ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ มาดูกันว่าจะเอาไพ่เด็กไหนมารีวิวต่อไป แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย